สวัสดีครับพบกันคือเก่าครับกับช่องคนเดินดงเลาะป่า มื้อนี้จะมาโคดสปริงให้เบิ่งครับ FC เบิ่งเนาะเพิ่นว่าโคดสปริงแนวใดเอ้า นี่เขาก็เตรียมไม้มาครับนี่เจาะครึ่งกลางครับผมเจาะเลยครับ วัดมาเรียบร้อยเนาะเอาสมมุติว่าเฮาวัดมาเรียบร้อยเฮาเจาะหูครับ เจาะหูเจาะวันเลย ก็มองใส่สปริงเรียบร้อยครับผม เฮาเตรียมเหล็กครับ สลัดเหล็กสปริงครับนี่ครับนี่ ใส่สปริงเฮาเนาะครับ วัดเลยครับ วัดให้มัน ความใหญ่เนาะ หักครับผม หักเล็กนิดหน่อยครับให้มันโค้งๆครับมันโค้งรับกับตัวนี้เนาะ นี่ครับ มันโค้งรับกันครับ บัดนี้ก่อนอื่นก่อนเราจะพันเนาะ เดี๋ยวก่อนเราจะหมุนนี่เราเอา ตัด อย่างในรถมอไซค์ครับผม พันก่อนครับ พันรอบ เก่าเขาก่อนเนาะ อีสานเดือนเก่าเนาะ ครับผม ครับ พันเลยครับ พันได้ มันจึงจับง่ายครับ ครับทางนี้ก็พันคือกันครับผม พันครับ พันอย่างเดียวมื้อนี้ <laughs> อากาศดีครับ แดดครับทางบ้านมื้อนี้ว่านฝนตกเบิดมื้อ นะครับ พันครับ พัน พันเรียบร้อยเบิดสองข้างครับนี่ โอ้แดดเอาครับฝนคือเป็นตะตกอีกมื้อนี้ นี่ครับ พันเนาะ ฐานเอาผมใส่ตังครับผม ตังบ้านๆเฮานี่แหละเนาะเอาวิธีบ้านๆครับเจาะรูครับ เจาะรูตังเลยครับ เหล็กเข้าเสียบครับ เหล็ก ตัวเหล็กสปริงเฮาล่ะเสียบเลย เนาะเสียบเลยครับเดี๋ยวผม จะงอข้างล่างไว้ก่อนเดี๋ยวด่านมีแนวผิดพลาดเนาะ งอข้างล่างไว้ก่อน งอเล็กๆน้อยๆครับผม พอจำอยู่หูมันครับผมให้มันเลื่อนขึ้นมาเนาะจึงดึงได้ง่ายครับ ครับเสียบเขาเลยครับเสียบเขารูเขาเลย ตัวนี้ ก้าวก็จากใหญ่เนี่ยครับเอาสมมุติเอาเนาะ เอาวิธีเอาครับครับนี่ครับนี่ ตั้งไว้ครับหมุนบิดเลยครับหมุนเลย หมุนเลยครับ คงจะ ผู้เคยเฮ็ดก็สิใส่อยู่ดอกครับวิธีแต่ว่ามือใหม่เนาะมือใหม่เฮา ครับหมุนครับง่ายๆครับหมุนเลย หมุนไปเรื่อยๆครับเอาจนเฮาพอใจเนาะความยาวของสปริงเฮา จนเฮาพอใจหมดละ นี่ครับ จนเขาพอใจพุ่นละสปริงเขาเนาะ เอาซ้ำนี้ซะก่อนเนาะ ผมเอาซ้ำนี้ซะก่อนเนาะ นี่ครับ นะครับนี่ครับ เห็นไหมครับ มันก็จะได้เกลียวแนวนี้ครับนี่เป็นเกลียวแบบนี้เนาะ นี่ครับ สำหรับวิธีของผมเนาะ วิธีบ้านๆเนาะครับก็ได้ผลดีครับนี่ครับ อันที่สองถ้าเราจะเฮ็ดแบบนี้เนาะนี่เกลียวแบบนี้เนาะ เกลียวแบบนี้ เอานี่ออกครับไม้นี่ออกเลยกระซุบเขาได้นี่ครับนี่เอาเขาไปเลยครับแล้วกับหมุนแบบเก่าครับผม นะครับ สวมเขาเลยครับนี่ เขาได้ข้างนี้แล้วเนาะเขาสวมเขาเลยครับ เขากับพันแบบเก่าครับ พัน ครับ กับจอรูนี่คือเก่าก็เสียบลงในนี้ครับนี่ เสียบลงในนี้ครับ ครับ บิดแบบเก่าครับผม มันก็จะได้แบบนี้เนาะนี่ครับเอาแบบง่ายๆครับ จะได้แบบนี้ครับเห็นไหมครับ นี่ครับก็จะได้แบบนี้เนาะ ถ้าจะเฮ็ดเนาะครับเนาะนี่นะครับ คลิปนี้ก็มาแนะนำจุดค่ายแม็กหรือว่าจุดอะไรมันสิอยู่ตัวนี้ครับตัวกำครับผม ตัวกำครับ หา อย่างในรถเฮามาพันเนาะเอาแบบบานๆนะครับเนาะ ครับ มันก็จะได้สปริงหรือว่าได้เกลียวแบบนี้เนาะนี่ แต่ว่า เฮาจะเจาะ รูใส่ขั้นเพนียดหรือขั้นฝาดก่อนนะครับให้บิดก่อนจึงเจาะครับผมมันจึงเสียง่ายเนาะ เฮาได้สองเส้นแบบนี้แล้วนี่สองเส้นแล้ว เฮาจังมาเจาะรูครับผมมันจึงจะง่ายเนาะบิดมาให้มันตรงๆกันแล้วก็มันเฮาจังมาเจาะทีหลังครับเจาะรูทีหลังเนาะ มันจังสิได้องศามันว่าจะเอา ฝืดหรือว่าเอาง่ายเอาแข็งส่ำไหนนะครับเนาะ เฮาจังเจาะนะครับเนาะคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับก็มา แนะนำ วิธีพันเขียวหรือว่าพันเก่าเพนียดเนาะ มันได้แบบนี้นะครับ ครับ ครับ ฝากไว้นำแน่เนาะฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับมื้อนี้ก็แดดดีครับแดดขนาดเลยแต่ว่า นกก็คือสิบ่หาวครับฝนหลุดก็ช่วงประมาณเดือนพฤษภาคมละจังสิมีคลิปต่อนกให้เบิ่งเนาะครับคลิปนี้ก็ ขอฝากไว้นำแน่เด้อครับเด้อสวัสดีครับ
หัวมันมีอันสีขาวขาวขึ้น
เอ้า ครับผม